สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ พันทองครับเกษตรพิทักษ์โลกครับตอนนี้อยู่ในสวนยางพาราครับตื่นตาตื่นใจอีกแล้วครับผมเดี๋ยวมาพบกับเจ้าของแปลงนี้เลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรเอ่ย
กับผมนายอุดมศรีลำดวนนะครับ อยู่บ้านแกงนางตำบลกกตูมอำเภอหนองหลวงเรานี่แหละครับ
จังหวัด
จังหวัดมุกดาหารครับ
มุกดาหารนะครับผม นะครับ แปลงยางพาราที่เราเห็นนี้กี่ไร่ครับ
6 ไร่ครับ
6 ไร่อายุ
อายุ 12 ปีครับ
12 ปี
ครับ
แล้วพี่อายุเท่าไหร่ละ ไม่บอก
<laughs> ดูหน้าก็รู้ครับ
ยังหนุ่มอยู่ยังหนุ่มอยู่
ครับครับ
แต่ที่แน่กรีดมาแล้วกี่ปีเนี่ย
เกณฑ์มา4 ปีครับ ปีที่5แล้วเปลี่ยนหน้าใหม่เปลี่ยนหน้าใหม่ครับ
อ๋อไม่เห็นหน้าใหม่
ครับ
ดูครับโอ้โหนี่เราลองกรีดดูครับท่านผู้ชมประมาณ 6 โมงเย็นครับเลยเนี่ยถ้ากรีดตอนตี 3ตี 4นี่ผมว่าแบบ ยอดเยี่ยมเลยนะ ความประทับใจนะครับจากการ ลองใช้ตัวนี้เป็นไงบ้าง
โอ้สุดยอดครับ คือเราเคยใส่ปุ๋ยปีหนึ่งก็ไร่หนึ่งก็2 สอบนะครับ คือต้นฝนกับปลายฝน แต่ผมมาใช้ตัวนี้นะครับไบโอแบคนี้ ครับ4T นี้ลดต้นทุนลงไปครึ่งหนึ่งครับ
อ๋อลดปุ๋ยครึ่งหนึ่งแล้วก็ใช้
ครับ
4T กับฮอร์โมนแบ็ก
ครับ
ฉีดยังไงฉีดใส่ตรงไหนบ้าง
ผมฉีดพ่นลำต้นกับลงดินฮะ
สองที่
ครับ2 ที่
อ๋อแสดงว่าของเราเป้สะพาย
ครับ
อ๋อเรา
มันฉีดไม่ถึงใบครับ
ก็เน้นสองจุดนี้
ครับ
แล้วปัจจุบันนี้การกรีดอะไรมันนิ่มมันยังไงบ้าง
ครับสุดยอดเรื่องนิ่มครับ
ครับสุดยอดเรื่องนิ่มครับครับสุดยอดเรื่องนิ่มครับ
หน้ายางนิ่มดีครับ
แล้วแต่ก่อนนี้มีหน้าแข็งหน้าตายไหม
มีครับ
แล้วหายไหม
มันก็หายครับ
อ๋อยืนยันนะยืนยันนะ
ดีครับ ยืนยันครับ
เพราะว่าท่านผู้ชมเขาดูอยู่เขาก็อยากรู้ว่าหน้ายางที่มันแข็งที่มันด้านเนี่ยมันกลับมากรีดได้ไหม
ครับเยี่ยมครับ ครับครับ
ปัจจุบันนี้เราก็สามารถกรีดได้แล้ว
ครับ
โอเคก่อนหน้านั้นแน่นอนหลักเคยใช้ปุ๋ยนะครับแล้วก็มาลดปุ๋ยแล้วก็มาใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนาะ
ครับ
นะครับเข้าไป ผลผลิตประมาณเท่าไหร่ครับก่อนหน้านั้น
ก่อนหน้านั้นก็ประมาณ
ต่อเดือนต่อเดือนต่อเดือน
เดือนหนึ่งก็ประมาณ200 โล
ปัจจุบัน
ปัจจุบัน ครึ่งต่อครึ่งครับเป็น400ครับ
400 โล
ครับ
โอ้โหอย่างนี้ดีใจไหม
โอ้สุดยอดเลยครับ
อ้าวอยากเล่า ความประทับใจความ สุดยอดของเราเป็นยังไงบ้างเล่าให้เพื่อนๆฟังหน่อย
ก็อยากบอกต่อนะครับ เพราะว่ามีของดีเนี่ยอยู่ในมือแต่บางคนอาจจะไม่เชื่อนะครับ แต่ว่าก็ให้มาดูได้นะฮะนี่
ของจริง
ครับของจริงครับ
ใช้จริง
ใช้จริงเลยครับ
ได้ผลจริง
จริงครับ
<laughs> โอเคอ่ะแล้วประหยัดไหมครับ
<laughs> ประหยัดครับ
ประหยัด
ประหยัดต้นทุนแต่ปริมาณน้ำยางเราเพิ่ม
นะครับฉีดบ่อยไหมเนี่ยฉีดบ่อยไหม
ผมฉีดแต่ก่อนผมฉีด15 วันต่อครั้ง
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้ฉีดเดือนหนึ่งครั้งครับ
อ๋อแรกๆเราก็ฉีด15 วันครั้งเดี๋ยวนี้เป็นเดือนละครั้งแล้วโอ้ก็ประหยัดลงเยอะครับท่านผู้ชมโอเคสุดยอดจริงๆขอบคุณมากเลยแชร์ประสบการณ์เรื่องราวดีๆในส่วนของยางพาราของคุณพี่ชื่อ
ครับ ครับ อุดมศรีลำดวนครับ
พี่อุดมศรีลำดวนวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับ